เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับ เป็นบ้านอยู่ในชุมชนนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางครับ ใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย จะจัดสวนปลูกต้นไม้ หรือจะสร้างเพิ่มก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยครับ เพื่อนบ้านใจดี น้ำไม่ท่วมแน่นอน บ้านหลังนี้อยู่แถวแถวซอยวัดศรีทองนะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลครับ มีทางเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ใกล้กับสนามบินนานาชาติอุบลเพียงแค่ สิบ นาที ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองแค่ สาม นาทีเท่านั้นเอง ใกล้โรงพยาบาลนะครับ ใกล้ตลาด ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ เหมาะเป็นบ้านพักอยู่อาศัย เจ้าของขายเองครับ ราคาก็คุยกันได้ครับ เปิดมาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางวา เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับ การเดินทางสะดวกสบายครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ